สวัสดีครับ แล้วก็พบกับผมอีกครั้ง แอดนโปเลียน จากช่อง History by Admin Napoleon เนื่องจากช่วงนี้นะครับก็เข้าสู่เทศกาลเกณฑ์ทหารนะครับ ซึ่งก็มีเหล่าสาวๆไปเกณฑ์ทหาร เอ้ยไม่ใช่นะครับ มีเหล่าชายฉกรรจ์เนี่ยไปเกณฑ์ทหารมากมายนะครับ ใครจับได้ใบดำใบแดงก็ว่ากันไปครับ แต่คราวนี้นะครับแอดจะมาพูดถึงว่าใครกันแน่นะครับที่เป็นต้นแบบของทหารเกณฑ์ยุคใหม่ ซึ่งก็ปฏิเสธไว้นะครับว่ามันมาจากฝรั่งเศสต้นแบบประเทศเสรีประชาธิปไตยที่หลายคนชอบอวยนักอวยหนานะครับ การปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ยมันทำให้พลวัตการเมืองโลกเปลี่ยนไปก็จริง แนวคิดการเมืองโลกหลายอย่างมีเสรีภาพมากขึ้น แต่มันก็ได้ปลดล็อกพลังบางอย่างนะครับให้กับฝรั่งเศส นั่นคือพลังของประชาชนติดอาวุธ หรือ Nation in Arms นั่นเอง ซึ่งก็เกิดในยุคนี้นะครับคำว่าสงครามประชาชนเนี่ยหรือการดึงประชาชนเข้ามีส่วนร่วมกับสงครามโดยตรงมาเกิดในห้วงยุคสงครามปฏิวัติฝรั่งเศสในยุคนโปเลียนนั่นเอง ซึ่งการเกณฑ์ทหารแบบเป็นบ้าเป็นหลังเหมือนยุคนโปเลียนนะครับก็ทำให้กองทัพของชาติยุโรปเนี่ยขยายตัวใหญ่มากขึ้น แบบไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับ สำหรับรายละเอียดจะเป็นไงต่อนะครับ ก็ติดตามต่อได้ในคลิปนะครับ ก่อนเริ่มคลิปนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือสนับสนุนผ่านทาง Super Thanks ก็ได้นะครับ หรือตอนนี้นะครับช่องก็มีการสมัครสมาชิกแล้ว ทุกท่านก็สามารถสมัครสมาชิกได้นะครับ เริ่มต้นเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น โดยขอกล่าวเท้าความถึงกองทัพยุโรปในช่วงคริสตศตวรรษที่สิบแปดหน่อยนะครับ ซึ่งในห้วงนี้นะครับถึงแม้รัฐยุโรปส่วนใหญ่เนี่ยจะกลายเป็นรัฐที่รวมศูนย์อำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับ รวมถึงมีกองทัพประจำการหรือ Standing Army ซึ่งไม่ใช่กองทัพที่ยุบทิ้งนะครับเมื่อหมดสงครามแล้ว แต่กระนั้นก็ตามนะครับกองทัพส่วนใหญ่ในยุโรปเนี่ยก็ยังมีความเป็นศักดินาอยู่บ้างนะครับ นั่นคือกษัตริย์เนี่ยจะมอบให้ เหล่าชนชั้นสูงนะครับหรือเหล่าบรรดาขุนนางเนี่ยเป็นผู้บังคับการกรมทหารนะครับ ซึ่งก็จะมีหน้าที่ในการเกณฑ์ทหาร รวมถึงฝึกทหารของตัวเองนะครับให้พร้อมรบตลอดเวลา โดยก็ได้รับเบี้ยหวัดนะครับจากราชสำนักเนี่ย ในการให้ดำรงไว้ซึ่งกองทัพนะครับ แต่บ่อยครั้งนะครับที่เหล่าบรรดาผบกรมนะครับ ก็ จะปลดทหารนะครับไปจำนวนมากนะครับ โดยคงเหลือทหารไว้กึ่งหนึ่ง เพื่อที่เขานะครับจะได้รับเงินเท่าเดิมจากราชสำนัก แต่เลี้ยงทหารน้อยลงนะครับ เอาง่ายคือได้กำไรมากขึ้นนั่นแหละ ช่วงที่นโปเลียนนะครับเป็นผู้หมวดใหม่ในกรมทหารปืนใหญ่ลาเฟนะครับนโปเลียนก็เห็นว่านายทหารหรือพลทหารกว่าครึ่งนะครับไม่อยู่ในสังกัดตนเองนะครับ ลาบ้างขาดบ้าง ซึ่งนี่คือสภาพกองทัพฝรั่งเศสนะครับก่อนช่วงการปฏิวัติฝรั่งเศสจะเริ่มต้นเองโดยเวลามีสงครามนะครับก็จะมีการส่งแก๊ง Recruit Party นะครับ เอาง่ายเลยคือก็ไป ทำไงก็ได้นะครับไปเดินตามหมู่บ้านใกล้กรมทหารเนี่ย แล้วก็รับสมัครทหารมาเข้าสังกัดกรมของตัวเอง ซึ่งส่วนมากนะครับก็จะเป็นพวกชายขอบนะครับ ซึ่งไม่มีใครเอา เช่นคนขี้เมาคนไม่มีงานทำ หรือพวกนักโทษหนีคดีมานะครับแต่ถ้าเกิดรับอาสาไม่พอเนี่ยก็ต้องเป็นการเกณฑ์นะครับ โดยอาจจะเป็นการจับลอตเตอรี่นะครับ โดยมีชื่อของชายอายุ สิบหกถึงหกสิบ นะครับ ใครโดนจับได้ก็ซวยไปครับถ้าเกิดโควต้าเหลือเนี่ยพวกนี้ก็ถูกเก็บเป็นกองหนุนนะครับ หรือที่ว่าพวก militia นะครับ หรือภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า milice นั่นเองนอกจากนี้นะครับก็จะมีกำลังทหารอาสา พวก Free Corps นะครับ หรือกำลังทหารรับจ้างอย่างเช่นพวกเยอรมันหรือพวกสวิสนะครับ ซึ่ง pattern กองทัพยุโรปรวมถึงฝรั่งเศสส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นแบบนั้นกันหมด จนกระทั่งมาถึงการปฏิวัติฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแน่นอน และที่ตามมาคือกองทัพนะครับ เพราะอะไรหลายอย่างเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นลำดับแรกนะครับ คือชนชั้นสูงที่เคยเป็นนายทหารเนี่ย บางส่วนก็ลี้ภัยการเมืองออกไปจำนวนมากนะครับ ประมาณกันว่านายทหารเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ลี้ภัยออกนอกฝรั่งเศส แล้วก็เสียศักดินาของตนเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่สำหรับพลทหารนะครับหรือนายทหารชั้นประทวนเนี่ย อัตราการหนีทัพก็ค่อนข้างต่ำนะครับ เพราะพวกเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ พลทหารบางกลุ่มเนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ บางกลุ่มก็เข้ากับฝ่ายปฏิวัติ หรือบางกลุ่มก็อาจจะหนีตามชนชั้นสูงไปนะครับ เป็นกองกำลังส่วนตัวพวกเขา แต่อย่างไรก็ตามนะครับ แกปของนายทหารเนี่ยซึ่งมันหายไปมากนะครับ ก็เลยทำให้ต้องมีการเลื่อนยศนายทหารหน้าใหม่ขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับทำให้ช่วงนี้มีนายทหารหนุ่มๆใหม่ไฟแรงเปิดขึ้นมากมาย แต่เรื่องการปฏิรูปกองทัพแบบขนาดใหญ่นะครับ ก็ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะครับ เพราะว่าขนาดตัวรัฐบาลเองนะครับยังงงเลยว่าจะทำไงกับชีวิตต่อ แถมตอนนี้นะครับทางยุโรปเนี่ยก็เริ่มมองฝรั่งเศสในภาพลบนะครับ และสงครามเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ทำให้ในคริสตศักราช หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง นะครับ รัฐบาลฝรั่งเศสในเวลานั้นเนี่ยซึ่งถูกเรียกว่าสมัชชาแห่งชาตินะครับ ก็ได้ประกาศเรียกอาสาสมัครนะครับ ซึ่งมีจำนวนราวๆแสนนาย โดยจะแบ่งเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กองพันนะครับ และพวกเขาเนี่ยก็จะมีสิทธิ์เลือกนายทหารและทหารประตูของตนเองด้วย โดยก็จะให้ผู้ว่าการนะครับ หรือ prefect เนี่ยทำหน้าที่เป็นคนเกณฑ์ทหารนะครับ โดยแต่ละจังหวัดเนี่ยจะมีโควต้าของตัวเองนะครับว่าต้องเกณฑ์เท่าไหร่ ซึ่งในช่วงแรกนะครับ พวกเขาก็ถูกสัญญาว่า จะเป็นกองทหารอาสา ซึ่งถูกตั้งมาเพื่อรบในสงครามเดียวนะครับ ซึ่งสงครามที่ว่าก็จะไม่เกิดขึ้นนะ แต่ก็อีกไม่นานหรอก ทั้งนี้เองนะครับในช่วงนั้นเนี่ยทางจังหวัดต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้พร้อมที่จะเลี้ยงดูทหารมากมายขนาดนั้นนะครับ ต้องหาเครื่องแบบเองหาอุปกรณ์เอง ทำให้เครื่องแบบในช่วงนั้นนะครับ ปนมั่วหมดเลยครับ ตั้งแต่เครื่องแบบสีน้ำเงินกางเกงนอนขายาวรองเท้าแตะอะไรครับใส่หมดครับ ส่วนในทหารยุคเก่านะครับ ก็จะใส่เครื่องแบบสีขาวบูบง และกองทัพก็ถูกสร้างไปอย่างล่าช้านะครับ ตั้งใจจะสร้าง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กองพันนะครับ ก็สร้างได้แค่เพียง หกสิบ กองพันเท่านั้น เมื่อถึงต้นคริสตศักราชหนึ่งเจ็ดเก้าสองนะครับ ก่อนสงครามปฏิวัติฝรั่งเศสจะระเบิดไม่นานเนี่ยกองทัพฝรั่งเศสในห้วงนั้นนะครับมีกำลังพลราว หนึ่งแสนห้าหมื่น นาย และมีสภาพที่พร้อมรบจริงๆนะครับแค่ราว แปดหมื่นสองพัน นายเท่านั้นซึ่งก็ถือว่าน้อยมากนะครับรัฐบาลฝรั่งเศสนะครับก็นำไปห้าวตีน ประกาศสงครามกับออสเตรียนะครับ อันเป็นการเปิดฉากสงครามปฏิวัติฝรั่งเศส ที่ยาวนานถึงสิบปีด้วยกัน ทั้งที่สภาพก็ได้พร้อมรบนะครับ แต่ทำไงได้ครับในเมื่อมันมีสงครามนะครับก็ยิ่งต้องการทหารเพิ่มอีกครับ ฉะนั้นเนี่ยในวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมคริสตศักราชหนึ่งเจ็ดเก้าสอง สมัชชาแห่งชาติก็ได้ประกาศนะครับ La Patrie in danger หรือแผ่นดินพ่อของเราเนี่ยตกอยู่ในอันตราย เพื่อชักชวนนะครับให้คนเนี่ยเข้าร่วมสงคราม ซึ่งก็ได้กำหนดให้มีทหารอาสาเพิ่มอีกสี่สิบสองกองพันนะครับรวมถึงก็ต้องนำการเกณฑ์ทหารกลับมาใช้ด้วยนะครับโดยลดอายุทหารเกณฑ์จากสิบแปดปีเป็นสิบหกปีนะครับ แล้วก็สัญญานะครับว่าจะตอบแทนรางวัลให้อย่างงดงามนะครับ กระนั้นก็ตามเนี่ยทหารมันก็ยังไม่ได้ตามเป้านะครับ และถึงแม้สภาพกองทัพฝรั่งเศสในคริสตศักราชหนึ่งเจ็ดเก้าสองจะย่ำแย่ไงนะครับ สุดท้ายนะครับพวกเขาก็สามารถเอาตัวรอดผ่านจากปีนี้ไปได้นะครับคือรบไปเนี่ยก็มีทั้งแพ้ทั้งชนะนะครับ แต่รัฐบาลปฏิวัติฝรั่งเศสก็ยังไม่ล่ม และกองทัพพันธมิตรเนี่ยก็ไม่รับชัยชนะเด็ดขาดนะครับก็มาจากปัจจัยหลายอย่างนะครับ หนึ่งก็ด้วยความที่ฝ่ายพันธมิตรเนี่ยไม่ลงรอยกันเองนะครับ ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายที่จะทำสงครามแบบ แบบชัดเจนจริงๆ รวมถึงนายทหารรุ่นใหม่ของฝรั่งเศสนะครับก็เริ่มมี การนำยุทธวิธีใหม่มาใช้นะครับ ทำให้ฝ่ายฝรั่งเศสเนี่ย ไม่ได้เสียเปรียบในขนาดนั้น ถึงแม้จะด้อยกว่าเรื่องคุณภาพทหาร กระทั่งมาถึงคริสตศักราชหนึ่งเจ็ดเก้าสามนะครับ ก็มีการประกาศเกณฑ์ทหารนะครับจำนวน สามแสน นายด้วยกัน คือไปทำไงก็ได้นะครับให้ทหารฝรั่งเศสเนี่ยมีจำนวนมากขึ้นถึง สามแสน นาย และต่อมาก็ตามด้วยการประกาศ Levée en masse นะครับ หรือการเรียกระดมมหาพยุหกองทัพขึ้นมา ซึ่งการประกาศ Levée en masse นะครับก็เป็นการประกาศยาวเหยียดนะครับ แต่ท้ายสุดเนี่ยมันคือการประกาศว่า ต่อไปเนี้ยการเกณฑ์ทหารนะครับจะถือเป็นนอร์มใหม่หรือเรื่องปกติของฝรั่งเศส ผู้ชายทุกคนเนี่ย มีพันธะต่อรัฐ ในการรับราชการเป็นทหาร ในขณะเดียวกันนะครับ พลเมืองที่ไม่ใช่ทหารเนี่ย หรือผู้หญิงนะครับก็ต้องมีหน้าที่ช่วยเหลือรัฐในการทำสงคราม ไม่ว่าจะเรื่องการจัดหาเสบียงหาที่พักจัดหาอาวุธ และมันก็ทำให้สงครามในฝรั่งเศสนะครับ ยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งนะครับกลายเป็นสงครามแห่งประชาชน สงครามที่ระดมทรัพยากรทั้งหมดของรัฐนะครับเข้าห้ำหั่นกับอริยศัตรู ซึ่งเอาตรงๆนะครับไอ้ Levée en masse เนี่ยมันก็ได้รับความนิยมนะครับแล้วก็ทำให้เกิดกบฏในหลายที่เช่นเดียวกันแต่กระนั้นก็ตามเนี่ย ตามตัวเลขในกระดาษนะครับฝรั่งเศสในช่วงนั้นเนี่ย มีผู้ชายที่พร้อมรบนะครับ มากถึงราว เจ็ดแสนห้าหมื่น นายถึงแปดแสน นายด้วยกันซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ แต่ก็ย้ำนะครับว่าเป็นตัวเลขในกระดาษเท่านั้น เพราะรัฐบาลฝรั่งเศสนะครับก็อยู่ในสภาพถังแตกแล้วก็ รบไหนเนี่ยรบพร้อมกันนะครับเรื่องการจัดหาอาวุธให้คนขนาดเนี้ยก็ยังไม่เป็นยานะครับ บางคนยังถือไพ่ถือหอกอยู่เลย ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาที่ง่ายสุดนะครับในการ ทำไงก็ได้ให้กองทัพดำรงอยู่นะครับ ก็คือใช้หลักการ War Feed War นะครับ หรือสงครามเลี้ยงสงคราม นั่นคือเหล่าแม่ทัพนะครับ ต้องไปรุกรานดินแดนข้าศึกให้ได้มากสุด เพื่อนำทรัพยากรนะครับกลับมาสู่กองทัพตัวเองหรือฝรั่งเศส ซึ่งทำให้การทำสงครามของฝรั่งเศสนะครับนอกจากจะเป็นการ เผยแพร่แนวคิดฝรั่งเศสหรือ ideology เนี่ยก็จะเป็นการทำเพื่อดำรงความอยู่รอดของกองทัพนะครับ ทั้งนี้นะครับกองกำลังฝรั่งเศสในช่วงนั้นเนี่ยก็ขึ้นลงลงตลอดนะครับ ทั้งจากอัตราการหนีทัพที่สูงหรือการสูญเสียสงครามนะครับ เช่นในคริสตศักราชหนึ่งเจ็ดเก้าห้าเนี่ย ก็มีการรายงานว่าทหารฝรั่งเศสเนี่ยมีแค่ราวห้าแสนสี่หมื่นนายนั้น และในคริสตศักราชหนึ่งเจ็ดเก้าแปดนะครับ ก็มีรายงานว่าทหารฝรั่งเศสเนี่ยเหลือแค่ประมาณสามแสนนายนะครับ จนกระทั่งได้มีการร่างกฎหมายจูดั้งขึ้นมาเนี่ย เพื่อเป็นการ กำหนดกฎหมายการเกณฑ์ทหารชัดเจนนะครับไม่ให้ยุ่งเหยิงมาช่วงแรกนะครับ โดยกฎหมายจูดั้งเนี่ย จะมีรายละเอียดดังนี้ครับ โดยกฎหมายจูดั้งนะครับจะแบ่งทหารเป็นคลาสไป ซึ่งอายุการเกณฑ์ทหารได้นะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี โดยคนที่อายุ ยี่สิบ นะครับในคริสตศักราชหนึ่งเจ็ดเก้าเก้าเนี่ย จะถือเป็นทหารคลาสหนึ่งนะครับหรือคลาสหนึ่งเจ็ดเก้าเก้า ส่วนคนที่อายุเกินนะครับเช่น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ย ก็จะเป็นคลาสสอง สาม สี่ ห้าเรียงลำดับไปนะครับ แล้วคนที่โดนเรียกเกณฑ์เนี่ยก็จะเป็นคลาสที่หนึ่งก่อน พอนะครับก็ค่อยมาเรียกคลาสสอง สาม สี่ ห้าตามลำดับ โดยทหารที่ถูกเกณฑ์มานะครับก็ถูกรับใช้กองทัพเป็นเวลาห้าปี ถึงได้รับการปลดนะครับ แต่กระนั้นก็ตามเนี่ยก็ยังถูกเรียกตัวได้เสมอนะครับในยามมีสงคราม โดยทหารเกณฑ์ใหม่นะครับจะได้ไปอยู่หน่วยหรือสังกัดไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสามารถที่พวกเขามี เช่นถ้าเกิดขี่ม้าได้ก็อาจจะเป็นทหารม้านะครับหรือถ้าเกิดไม่มีอะไรเลยเนี่ยก็จะเป็นทหารราบธรรมดา และพวกเขานะครับสามารถ ย้ายหน่วยหรือว่าสิ้นสุดการเป็นทหารเกณฑ์ได้ครับเมื่อเป็นทหารอย่างต่ำสามปีแล้วหรือก็สามารถเลือกสมัครเข้าเป็นทหารต่อได้เช่นเดียวกัน ทั้งนี้นะครับกฎหมายดังกล่าวเนี่ยก็มีข้อยกเว้นนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับการยกเว้นการเกณฑ์ทหาร เช่นผู้ชายม่ายนะครับที่จะดูแลลูก หรือทหารนะครับที่รับการปลดประจำการแล้วก่อนอายุยี่สิบห้าปี หรือพวกกะลาสีลูกเรือนะครับ ที่มีอาชีพเกี่ยวกับการเดินเรือเนี่ยก็ได้รับการยกเว้นเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะถูกเกณฑ์เป็นทหารเรือนะครับ หรือนักบวชนักศึกษาทางศาสนานะครับ ก็ได้รับการยกเว้นเช่นเดียวกัน และในคริสตศักราชหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งนะครับก็ได้มีการ ร่างกฎหมายเพิ่มเติมถึงว่า เหล่านักเรียนนะครับที่เรียนด้านจิตรกรรมประติมากรรมสถาปัตย์หรือเกี่ยวกับการผลิตอาวุธนะครับจะได้รับการยกเว้นในการเกณฑ์ทหาร หรือเหล่าแพทย์นะครับ ที่ทำงานให้กองทัพทั้งสัตวแพทย์หรือนักเรียนแพทย์ก็ตามเนี่ยซึ่งมีอายุต่ำกว่ายี่สิบห้าปีนะครับ ถ้าพวกเขาทำงานให้กองทัพเนี่ยก็ไม่รับการเกณฑ์ทหารนะครับแต่ก็มีตกร้ายอย่างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับคนผิวสี นั่นคือในช่วงปฏิวัติฝรั่งเศสนะครับก็มี คนผิวสีเสรีจำนวนมากนะครับย้ายไปอยู่ฝรั่งเศสส่วนใหญ่ก็พวกเฮตินะครับ ซึ่งในช่วง การประกาศ สิทธิมนุษยชนนะครับ คนผิวสีเนี่ยก็นับว่าเป็นพลเมืองฝรั่งเศสนะครับและก็ต้องมีสิทธิ์ในการโดนเกณฑ์ทหารเช่นเดียวกันจะเห็นได้ว่าในช่วงสงครามฝรั่งเศสเนี่ยมีทหารฝรั่งเศสผิวดำจำนวนหนึ่งนะครับเทียบใช้ในกองทัพ แต่ในคริสตศักราชหนึ่งแปดศูนย์หกนะครับกลับมีฎีกามาว่า คนผิวสีนะครับจะรับการยกเว้นในการเกณฑ์ทหาร ซึ่งก็ดูเหมือนเป็นการเลซิสอย่างหนึ่งนะครับ ว่าห้ามคนผิวสีเป็นทหาร แต่ก็ตลกร้ายนะครับตรงที่ว่าอย่างน้อยเนี่ยคนผิวสีนะครับก็จะไม่ต้องตายในสงคราม และถ้าหนุ่มนายไหนนะครับไม่ได้เกณฑ์ทหารในช่วงวัยเกณฑ์ทหารนะครับ และไม่มีเอกสารรองรับว่าเขาคนนี้ได้รับการยกเว้นจากเกณฑ์ทหารนะครับ ก็ถูกริบสิทธิ์ในฐานะพลเมืองทันที ทั้งนี้นะครับในตอนแรกเนี่ยกฎหมายจูดั้งไม่ได้มีระบุไว้ว่า คนที่โดนเกณฑ์ทหารเนี่ยสามารถหาตัวแทนได้นะครับจนกระทั่งคริสตศักราชหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์เนี่ยก็ได้มีการแก้กฎหมายเล็กน้อยนะครับ โดยกล่าวว่า คนที่ถูกเกณฑ์ทหารเนี่ยสามารถเลือกตัวแทนนะครับมาเกณฑ์ทหารแทนได้ โดยผู้ที่มาแทนที่นะครับต้องได้รับการรับรองเป็นลายลักษณ์อักษร จากผู้ว่าการของจังหวัดนะครับ แล้วก็ต้องชำระเงินเป็นจำนวนหนึ่งร้อยฟรังนะครับให้กับผู้ที่เขาเลือกมาเป็นทหารแทนและพันธะในการเกณฑ์ทหารของ ผู้ว่าจ้างนะครับก็ยังไม่หมดนะครับจนกว่าผู้ที่มาแทนที่เนี่ยจะเสียชีวิตในสนามรบ หรือถูกปลดประจำการเมื่อผ่านไปแล้วห้าปี และในคริสตศักราชหนึ่งแปดศูนย์สองนะครับก็จะมีกฎหมายเพิ่มอีกครับว่า ผู้ว่าจ้างเนี่ยต้องเป็นคนจ่ายเงินเลี้ยงดูทหารคนที่ เขาจ้างมาแทนที่นะครับจนกว่าทหารคนนั้นจะถูกปลดหรือเสียชีวิต แน่นอนนะครับว่าในถึงสมัยนโปเลียนเนี่ยกฎหมายจูดั้งนะครับก็ถูกบังคับใช้ต่อ แต่ก็มีการแก้ไขเล็กน้อยนะครับตามที่ผมกล่าวไปโดยตั้งแต่สงครามนโปเลียนเริ่มจนจบนะครับ ก็มีการประมาณว่ามีผู้ชายนะครับที่ลงเกณฑ์ทหารเนี่ยราวๆ หนึ่งจุดห้า ถึง สาม ล้านนายด้วยกัน ซึ่งในจำนวนนี้ก็ไม่ได้ถูกไปรบหมดนะครับ และนโปเลียนนะครับก็ใช้วิธีการขยายกองทัพ โดยการเรียกเกณฑ์ล่วงหน้านะครับหรือเรียกคลาสก่อนหน้าที่จะถูกเกณฑ์ในปีนั้นเช่นในคริสตศักราชหนึ่งแปดศูนย์ห้านะครับนโปเลียนก็ได้เรียกเกณฑ์ทหารคลาสปีหนึ่งแปดศูนย์หกหรือว่าง่ายนะครับก็คือคนที่จะอายุยี่สิบในคริสตศักราชหนึ่งแปดศูนย์หกจะถูกเกณฑ์มารบในคริสตศักราชหนึ่งแปดศูนย์ห้าหรือใช้วิธีการเกณฑ์พร้อมๆกันหลายคลาสนะครับและยิ่งในห้วงคริสตศักราชหนึ่งแปดหนึ่งสามเนี่ยนโปเลียนก็ได้ลดอายุทหารเกณฑ์ลงจากยี่สิบปีเหลือสิบหกปีเท่านั้น เพื่อให้ได้กองทัพจำนวนมากนะครับและแน่นอนนะครับว่าถึงแม้สงครามนโปเลียนจบลง แต่การเกณฑ์ทหารแบบ universal นะฮะหรือเกณฑ์ทหารแบบระดับชาติเนี่ยมันไม่ได้หายตามไปนะครับมันยังคงอยู่นะครับ เว้นแต่ในอังกฤษนะฮะที่ยังเป็นระบบอาสาสมัครอยู่จนถึงสงครามโลกที่หนึ่ง แต่กระนั้นก็ตามเนี่ย มันก็ได้กลายเป็นนอร์มใหม่ให้กับกองทัพในยุโรปนะครับว่า ถ้าหากพวกเขาต้องการกองทัพจำนวนมากเนี่ยก็ต้องทำแบบนโปเลียนนะครับ แต่กฎหมายการเกณฑ์ทหารนะครับ ก็ถูกพัฒนาดัดแปลงมาเรื่อยนะครับตามยุคสมัย ถึงแม้บางชาติจะเลิกไปแล้วนะครับ แต่บางชาติจากประเทศไทยเนี่ยก็ยังคงมีอยู่ครับ และแน่นอนว่าต้นตอมันเนี่ยก็มาจากการปฏิวัติฝรั่งเศสและสงครามนโปเลียนนั่นเอง ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปการเกณฑ์ทหารยุคนโปเลียน ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe หรือสมัครสมาชิกได้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ